ใช้เงินเก็บรักษาน้องจน
หมด
เกลี้ยงเลย
ใช่ค่ะ
หมดเลยตอนนี้ศูนย์บาท
หมดเลย ใช่ค่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คุยกับเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนคนนี้เขาก็รับงานพวกเป็นเด็กเอ็นประมาณนั้นเขาก็บอกว่าก็มีพี่คนนึงเขาอะนิสัยดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ไปกินข้าวกับเขาไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า มันเป็นวิธีการหาเงินที่ง่ายแล้วก็เร็ว เราคิดแค่นี้
หา หมายถึงทำทำที่ไปกินข้าวใช่ไหมครับ
ตอนนั้นคิดไปถึงเลยเลยจากกินข้าวขึ้นไป คือมันมันสุดแล้วอ่ะมันสุดแล้วเพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะไปทำงานประจำตรงไหนได้ใครเขาจะให้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆ <laughs> ทำไม่ได้ มันไปแล้วมันทำใจไม่ได้มันไม่ใช่นิสัยเราโดยตรงที่เราจะแบบ ชอบเรื่องอะไรพวกนี้เราคิดว่าลองหาทางอื่นดูก่อนเอาให้มันแบบสุดจริงๆก่อนค่อยว่ากัน
Amarin ทีวี